เวลาไม่ได้เปลี่ยนใคร แต่ใจต่างหากที่เปลี่ยนคน อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองให้ดีพอสำหรับใคร แต่จงพยายามเปิดใจให้คนที่รับเราได้ในสิ่งที่เราเป็น
สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับวันนี้ก็พาเสียแจมมาเอาหินนะครับบ่นทั้งตลอดทางครับผม
มันหลอก ก็มึงหลอกกูมาไง
บ่นตลอดทางครับนะครับ
ถ้ามึงไม่หลอกกูมานะกูกูไม่บ่นอะไรแม็ก
ก็คือตอนนี้เสียแจมได้ติดโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่ะ ทำไมมึงพูดอย่างนี้ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูรถนะครับโอ้รถเยอะมากรถเยอะมากนะครับผม รถหลายหลายนะครับนี่ตาช่างเสียอันนึงนะครับผม
ใช่
ตาช่างรถเปล่า
นะ
ตาช่างรถเปล่าเสีย นะครับผม
ไม่ใช่ไงรถเข้า รถออก
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูรถนะ
ก็เดี๋ยว ครับเดี๋ยวไปดูรถกันนะครับ
กูปวดเยี่ยวกูเยี่ยวก่อนมึงอย่าไปถ่าย
ก็เจอรถรอนะครับผมรถรอโอ้แดดบอบอเปิด
รถหล่อครับรถหล่ออุ้ยหล่อจริงว่ะคันนี้
รอครับรอเอาอีลีนี่คันนี้ remap เว้ย
นี่แม่มาบ่
แมนนี่ละ remap นี่ของแท้นะครับผมเอ่อของพี่โดมนะครับผมนะครับ
ยอด ยอดยอด
เอาสุดยอดนะครับ ไม่ใช่คันสีเขียวนะ นะครับ
เฮ้ยคันนี้ออกออกมาจากกรุงอินตันเนี่ยว่ะเฮ้ยมันมาเดียวกันไหมไอ้สีเขียวกับสีชมพูเนี่ย
ได้คันหลังนะ แท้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 นะเดี๋ยวกัน
สวยครับรถหล่อมาก
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้เสียเจ็บ
เนี่ยมึง ไม่ได้ไม่มึง
ลงได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้มึง
มึงดูตอนทหารดูมึงเนี่ยจำตอนทหารได้ไหมเนี่ยเรา
แล้วมึงให้กูเอาขึ้นรถมึงนี่นะมึงไม่กลัวเปื้อนรถมึงเหรอ
บุก บุกมาฟันมาด้วยกันนะเว้ย
ไปเดินหน้าได้หนึ่งนิด
เพื่อน ฮะ
เอากูปวดเยี่ยวไหมกันไปเดินหน้านิดหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยมึงลีลาไง เนี่ย
ไอ้เหี้ยขนมครกกินของกูรอสมดเลย
มึงก็มึงให้มึงให้กูกินไหมเหรอ
กูหมดอารมณ์เลย
ให้กูกินนะ
เฮ้ย
ใจเย็นเพื่อน
ไม่ไหวปะอย่างเงี้ยครับ
อ่าไม่ไม่เอานะเพื่อนรัก
แล้วตอนไหนมึงต้องจะไปเยี่ยวนี่ฮะ
มึงมึงเดินให้กูก่อนเอา
เออเดี๋ยวกูเดินไปให้นี่เอา
ต้องมาโซเลกันอีกอะ มึงเนี่ยมึงไม่มึงไม่ดูเฉะเลยนะมึงเลี้ยวไปตีโค้งไปอยู่นั่นเลยโค้งก่อน
เดี๋ยวก็ต้องตีโค้งนะเพื่อน
นี่
นะครับก็จอดเยี่ยว
มึงถ่ายกูน้องกูตีนะ กูเครียดเลยนะมึง
ก็ลงมานะครับเสี่ยแจมเขาทำอะไรครับผม โกเรา
เนี่ยมึงชอบมึงเนี่ยมึงขับไปเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ย อะไรเลยยางรถรั่วอีกไปเยี่ยวยังงั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
หมดอารมณ์นี่ นะครับเสี่ยแจมก็ทำอะไรแบบนี้พี่เลนครับเขาชอบเล่นพี่เลนอย่างนี้แหละนะ
เข้าไปหาหนึ่งก่อน
ฮะ รถเยอะมากครับแต่ช่างเสียวันนี้เสียมากนะ เสียเสีย
ยอด ช่วยนะ
ตอนไหนจะได้กลับบ้านน่ะ
อัตเน่ครับใส่มาแล้วเลย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง ไหนรถไถไหนบอกว่าจะไปใส่รถไถ
แต่เอาในไทยไทยอีกอ่ะ
บัตตานีน่ะ
ไม่ใส่หรอกไม่ใหญ่
หมดอารมณ์ บ่นอะไรนักหนาวกูเห็นมึงบ่นนะตลอดทางเลยว่ะ
ก็
ไม่มีอะไรถูกใจมึงหรอก
อย่างนี้ อย่างนี้ก็
นี่ก็ไม่ไหวนะ
น่าจะไม่ได้ไปเทหินนะครับก็
เนี่ยเทครับเทไงก็เทครับอันนี้ครับผมอ่า
ไม่ไป นี่กลับบ้านไปหาปังเหล็กดีกว่า
อุ้ย
ให้กูมาทำอะไรเนาะให้กูมานั่งบนรถเฉยๆดีนะ
อืม
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพื่อน
ต้องป้องกันก่อนนะครับผม
นี่ไง ผมว่าต้องป้องกันเนาะผมผมไม่ได้ไปไหนเนาะผมอยู่แต่บ้านเนาะส่วนมันนี่แหละมันมันเดินทางตลอด
เพื่อน วะ ผม ฉีดฉีดเสร็จแล้วครับผมฉีดเสร็จแล้ว
ฉีดหาแล้วมึง
สามเข็มแล้ว
บอสามเข็ม
กันบาดทะยักครับผมโปลิโอ
รถเยอะมากครับรถเยอะมาก
ไม่เยอะครับผมไม่เยอะ
แค่นี้ก็
นี่ก็โอ้สุดยอดครับ
กี่คลิปแล้ววะ
โอ้ยฮอนกับฮอนนะครับผม เมิดมือเลยมันนี่
หนึ่งนาที
ไอ้ฝนไม่ตกกับรถติด อืมฝนตก กับรถไม่ติดเออหนักนะครับผมเบื่อเลย บางทีนะ งานอะไรดอกอะเกราะจน ร้อนกระร้อนน้อง เสียแจมขนาดไอ้ผมบอกให้มาถ่ายแค่ถ่ายก็ไม่อยากมา
แม่
ไม่ค่อยอยากมาหาเพื่อนครับไอ้ตัวนี้
นี่ไง มันก็อย่างนี้แหละทำกูอีกแล้ว อันนี้อะไรนี่ ธนาคารอะไรวะเนี่ย นี่ ไอ้ทายกระเป๋านี่กระเป๋าใครครับ
เปล่าผมครับผมผมซื้อผมชอบสีชมพู
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คนคนที่คอมเมนต์ ใครรู้ครับเนี่ย กระเป๋าใครครับเนี่ยกระเป๋าใคร นี่ โทรไหม โทรไหม
โทรอะไร
โทร
หมดอารมณ์เลย
มากระบะซิ่ง
บะซิ่งไม่มีครับผมมีแต่จักรยานซิ่งครับ
มันมีมันมีไอ้พวกปั่นปั่นอีกคนหนึ่งใช่ไหมไอ้คอมเมนต์
อะไร
ปั่นว่าปั่นอีกอะ
ยาวกันไปครับผมนะครับ ก็ ติดกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะครับผมหลายชั่วโมงแล้ว นอนไปเป็นประมาณสี่ห้าตื่นครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้าวเด็กหน่อยนี่มัน เอฟ ซี อีหยังของมันนี่ มด X อีหยังของมัน มี มีอีหยังนี่ แจมอีหยังอ่ะแจมแก๊สซิ่งโอ้ลั่นทุ่งอะไรของมันซิ่งอะไรครับโอ้ ปวดสมองนะครับผม ก็
เฮีย เฮีย
เฟอร์
โอ้เดี๋ยวเยอะเกินนี่
โอ้ใช้มาเท่าไหร่นะ
เลยเลยอย่างงี้วะ สองตัก
สองตักอ๋อ
โอ้ย
ก็ โรโมเรา ได้ช่างเสียนะครับวันนี้นะเสียใจด้วยนะครับ กับเอ่อทีมงานไหนที่รีบๆนะครับผมนะครับ ก็ นอนยาวๆไปนะครับผมนะครับ
แล้วเราผม
ใครเอ่อ มีน้ำใจนะครับผม เอฟ ซี คนไหนมีน้ำใจก็ส่ง กาแฟกาแฟโอลงโอเลี้ยงมาได้นะครับผมนะนะที่โรงโม่เขาอังคารเรานี่เองนะครับผม
มารอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
นะครับ
ผมผมหิวมากเลยนะตอนนี้
ครับนี่ครับนี่ครับอ่าตัวนี้นี่นะหิวตลอดนะครับผมเนี่ย
หิว หิวตอนนี้หิว
ครับรับประทานขนมครกผมไปหมดแล้วนะครับเรียบร้อย
มึงเหลือไว้กูสองอันไหนไหมอย่ามาพูดโธ่นี่ไง
อ่าครับ นะครับล่อของกูหมดเลยครับผม
ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้ว
ยี่สิบบาทหมดเลย ว่าจะกิน
เหลือสองอันไอ้แม็ก
เหนื่อยครับเหนื่อยนะครับวันนี้ก็ทำ
กูบอกว่ามันเหลือสองอัน
ผมทำงานมาเหนื่อยๆก็มาเจอเรื่องแบบนี้นะครับ
มันใส่ไรพี่
ครับแย่เหมือนกันนะครับผม
สำหรับแม็ก ชอบมาก
มึงไม่คิดว่าเขาจะไปเช็ดรถเช็ดลาแบบนี
กู้ขอเด้อกูเอาไปเช็ดไว้ที่นอนกูไปไปเช็ดหน้า
เออเช็ดนะ
ไม่ไม่ กลับไปซื้อใหม่
โอ้ ไม่กลัวหน้ามึงไปควรเอาเอาเช็ดชูเช็ดน่ะพาคิริวน่ะพาคิริวพวกไอ้ยกไอ้พวกไอ้ยกหมอ
ยกหมอขาวดำอ่ะ
หมอเขาเออ หมอเขาไหมมึงน่ะนี่เองแบบเบือปุ๊บเออเอาไว้เช็ดน่ะ
ซื้อมาเช็ดรถ
ครับผม
สัตว์
นี่เหมือนจะสว่างครับผม
เราครับฝากถึงน้องรีวิวนะครับ
โอ้ยเสียเบียร์โทรมาเลย
ทักเฟซหาผมหน่อย
ก็ระหว่างนี้นะครับก็ทำรถ ไปด้วยนะครับติดคิวนะครับ
อันนี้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 ไฟนะครับไฟ
ติดคิวก็ทำไปด้วย
นี่สว่างแล้วเห็นไหมขาวจั่ว
ไปนะครับ
อันนี้ก็
ครับ
เหมือนมันเหมือนคันเร่งมือเนาะใช่
มันมันเป็นคันเร่งอัตโนมัตินะครับผม
ก็คันเร่งมือนั่นแหละอัตโนมัติอ่ะ
เฮ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนโอ้รถกูเปื้อนหมดเลย
เพื่อน
ไม่มึงจับรถกูอ่ะเอ้าเนี่ย
อย่างเงี้ย เนี่ยก็อย่างงี้ไง
มึงจับรถกูไงเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงจากรถมึงคอยดูนะ
เออเดินเดินกลับเดินกลับ
กูไม่เดินกูกูมีสิ่งมาอยู่
เฮ้ยสิ่งเดี๋ยวกูเบียดตกทางเลย
อ๋อมึงก่อนมึงจะใส่หินพอไม่พอพอพอมึงรีบไป